เสียคนหมดแล้ว
น้ำกล้วยหอมนมสดนะคะ วันนี้เรามากิน
<laughs>
น้ำกล้วยหอมเย็นๆชื่นใจดับร้อนนะคะ
มาชาทานเกี๊ยว
<chuckles> คลายร้อน ที่สุรินทร์ร้อนมาก
เดี๋ยวจะไปหานะคะ
อากาศค่อนข้างร้อน
ไม่เสาร์ก็อาทิตย์
ถึง 40อง
ชื่นใจ
น่าจะถึง40องศาอยู่เนาะ
เพิ่มพลัง 40
40 องศา
42 ว่ะ
40 41 นะ แต่ว่าน่าจะ
เดี๋ยวจะโทรหานะกินข้าวก่อนนะครับ
40 นะคะ 41 องศา
โอเคค่ะ
41 องศานะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาท่านในครบ3 นาทีเลย
บ๊ายบาย ครบ3 นาทียังดูให้หน่อย
37ละ
3 แล้ว โอเค บ๊ายบายค่ะ น้ำกล้วยหอม กล้วยหอมปั่นนมสดนะคะ ที่ตลาดไหน พ่อจางวางเหรอคะ พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะ คลิปกินลูกชิ้นยังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวว่า <laughs> ลืม
เจ๊ลงเฟซใช่ไหม
ฮะ
ลงเฟซใช่ไหม
ใช่ ก็ลงเฟซด้วยบางทีอันไหนยาวเราก็ลงช่อง YouTube ด้วย ของน้องโยเขาปังปังปัง
เท่าไหร่คะ
ไม่ได้ตั้ง
ขอบคุณค่ะ
ไอ้เครื่องพี่อ่ะมันตั้งแบบหันกลับไม่ได้ แต่ว่าถ้าไลฟ์สดน่ะได้ แต่ถ้าถ่ายแบบอย่างเงี้ยไม่ได้
ฉันอยากได้ไอ้ตัวหนึ่งนะที่ว่าไปดูตอนล่าสุดกับสุริยาก่อนไปไต้หวันนะมันมีเนี่ยจิกอยู่ประมาณ200-500อ่ะกับตัวมาเลยนะ500เลยนะแล้วเราเพิ่มอีกก็ได้เป็นพันตัวมันไม่ใช่ Oppo มันเป็นอะไรวะ Huawei อะไรนั่นนะ
หัวเว่ย
หัวเว่ยดีนะ
เออ
ระบบเขาก็ดีอยู่แล้ว
แล้วเขาไปดูเขาทำวิดีโอไปดูอะไรนะโอ้ดีมากเลยเราก็เลยเห็นว่าเนื้อที่มันอันนี้แล้วก็กล้องมันสวยด้วยสวยมากเลยแต่งนั่นแต่งนี่ได้หมดอ่ะ
เขาจะเตรียมงานอะไร
13,000 เองเจ๊ออกมาแล้วสุขโปรโมทตอนนี้น่าจะลง
อืม
อันนี้เขาจะเตรียมงานอะไร
อยู่ประมาณ 12,000ละ ไหนไม่มีอะ
เขาเตรียมตีเส้นตีอะไรไง
เขาพ่นสีอะ
อืม
อุ้ยตั้งวันที่11ลืมเหมือนป่ะเนี่ย
สดมาก ตีไอ้นั้นคนรำนะ
มาร์คหยุด
อืม
ลำบากเยอะ กว่าจะตีได้ รถก็วิ่งตลอด
เขามาปิดการจราจร หรือไม่ก็ต้องมาตีตอนประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
4 ทุ่มก็ผ่านอยู่ดีเลย
ตี 1ตี 2 <chuckles> เอาจริงโล่งแล้วก็ตีไปบะเนาะเพราะว่ามันตียาวนะตีออกไปทางนั้นตีออกไปทางนี้เนี่ยยาวไปจนถึง ออกไปทางเส้นสายประสาท งั้นกินเสร็จพี่ก็กลับบ้านเนาะงั้น น้องโยลุงจะ ให้ไปเล่นที่ห้องไหม <chuckles>
อืม
โอเคไป
ก็อยู่ทำไมล่ะมันร้อนๆจะตาย
อืม อยู่ไกลบ้านก็ไม่มีอะไรก็อยู่เฉย
อ๋อแม่หนูต้องวิ่งไปสวดมนต์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาเปิดพัดลมมันเย็นพี่ไปอบไปอะไรมาแล้วมันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วมันดูดความร้อนเราออกอะ ถ้ามันอยู่ข้างในโอ้โฮอยู่ไม่ได้
ๆเดี๋ยวไปนั่ง
แต่เชื่อไหมว่าวันนี้ไม่ได้ไปร้านกาแฟไม่ได้ไปอะไร กินข้าวเสร็จแล้วรู้สึกเป็นไข้
อืม
กินยา3เม็ด
เพราะว่าเมื่อวานร้อนจัดอืม
ปวดหัว แล้วก็กินยาเข้าไปประมาณ9โมงแล้วก็งีบๆหลับไปแบบไม่รู้เรื่องตื่นมาตี
อืม
1เที่ยง
อืม
เที่ยงแล้วมันร้อนเนาะเฮ้ยจะ ก็ออกมากินข้าวได้คำสองคำคำสองคำแค่นั้นเองนะ
อืม
ทำไมมันรู้สึกกินมะม่วงเออกินมะม่วงกับพริกกะปิ เสร็จแล้วเอ๊ะจะไปร้านกาแฟหรือเปล่าเนาะไปมาไปมามันเสียเวลาเพราะเราไปแล้วมันต้องไปตั้งแต่เช้าเนาะมันถึงจะได้เนาะ แต่ถ้าไปตอนเที่ยงไปตอนบ่ายโมงบ่ายสองมันได้ไปอยู่แค่2ชั่วโมงมันก็กลับแล้วอะเพราะเขาก็ปิดร้าน
น้องโย มะม่วงที่เอาไปอ่ะมันเป็นแบบออกเปรี้ยวมันอ่ะอร่อยคือเราตอนแรกพี่ว่าจะตำ
อืม ยางมันต้อง ออกมาเออเจ๊เราต้องขอให้เขาทำพริกให้เราหน่อยอะเราต้องไปกินกับมะม่วงอะ
ก็คือตอนแรกเราว่าจะเอาไปตำแล้วใส่ปลาร้าใส่อะไรใช่ไหมใส่ไปจบที่ไหนได้ไม่ต้องเลยแบบกินกับเกลือจิ้มเกลือนิดๆอร่อยที่น้องโยเด็ดมาเด็ดของแม่ไอ้ที่ว่าเด็ดเอาเด็ดเอา
อืม อืม อ้าวหนูไม่พริกกะปิล่ะ
ไม่ใช่หอมทองเออไม่ใช่ไอ้ขมิ้นทองนะไอ้ตัวแรกที่น้องโยเด็ดนั่นน่ะมันเป็นแบบเปรี้ยวๆอ่ะไม่เปรี้ยวมาก ไม่มันมากพอดีเลยอ่ะ
เขาเรียกว่ามะม่วงหำช้างไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่รู้นั่นแหละมันลืมถ่ายแล้ว search ดูว่าเป็นอะไร นั่นแหละอร่อยดีไม่เปรี้ยวไป พอดีพอดี เพราะว่าคิดว่าจะมาตั้งใจว่าจะมาเล่นกับน้องโยแหละแล้วค่อยกลับ